อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ อ่า นี่เรา มาอยู่กับสายยกครับ วันนี้วิ่ง สิบล้อสามคันนะครับ นี่ สิบล้อสามคันนะครับใช้แต่พี่หลงนะครับ อ่ะ ส่วนเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ก็จอดครับ เอาไว้ เคลียริ่งกองดินนะครับแล้วก็รถไถนะครับ นะครับ โอ้วันนี้ไม่ได้ เงียบๆครับ วันนี้ไม่มีลั่นเลยครับเออ ยกแน่ยกแน่ ยกโล่ เออ น่าน่า โอ้ วันนี้มาแปลกครับวันนี้ วันนี้มีแต่คนขับรถนุ่มนะครับวันนี้ โอ้ เอกเอก เอก เออ เอก อีกเที่ยหนึ่ง น่ะ ดินลงยังมาเหมือนเลย เนี่ย ก็ขุดสระ เมื่อวานครับ แล้วก็ถมที่ด้วยครับนี่ ว้า วันนี้อากาศร้อนนะครับพี่น้อง ก็ระยะทางก็ อ่า ห้าร้อยเมตรนะครับ ถึงที่ขุดนะครับ อ่ะมาเร็ว ทำงาน
ทำงานยากจะได้ปุ๊บอะไรปุ๊บเลย
เออทำก่อนโอ้ยงั้นมันจะเสร็จพร้อมกันบ่มาเร็วๆ <coughs> เนี่ยรถไถก็เพิ่ง อ่า ซ่อมเสร็จนะครับ เปลี่ยนคลัตช์ใหม่นะครับโอ้ย เหยียบไม่ลงเลยครับ แข็งเกินนะครับนี่ ยิ่งกว่ารถแข่งนะครับ เมื่อวานก็เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ไปช่วยรถเกี่ยวนะครับ วันนี้ก็กลับมาหน้างานเหมือนเดิม อืม อ่ะ เจ้าม่วงมาแล้วครับ อ๋อ ก็ <coughs> ใช้แมคโครเจ้าสมิธโตโมนะครับคันใหญ่นะครับสองร้อยสิบนะครับ ตักดินนะครับ โอ้ อ้าวดำเลย วันนี้ต้อง อ่าต้องจบงานนะครับต้องเสร็จนะครับ ก็ใช้เวลาสองวันนะครับ ขุดวันไอขุดสระวันหนึ่งนะครับ แล้วก็ถมที่ นี่ด้วยครับนี่ เอ้ย โอ้ วันนี้อากาศร้อนเป็นพิเศษนะครับ เอา เดี๋ยวหลบ หลบแดดก่อนครับโอ้อากาศร้อนเกิน เดี๋ยวไป เลื่อนรถไถก่อนครับ ว้าว รถไถก็เป็น เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ศูนย์สองนะครับโอ้ฮ้อนได้พี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวเลื่อนรถกันครับ โอ้ ดูครับนะครับพี่น้อง แข็งโป๊ครับ โอ้ต้องกดนะครับนี่ โอ้ อ้าว มาแล้วครับนี่ ตัวจี๊ดในทีมงานนะครับนี่ เออทักทายครับทักทาย เออ ลมเมิดบ่คือมัน เสียงเบาแท้ เออ เดี๋ยวจะให้ลูกชายเท่าแก่ ไอ้ กดหน่อยครับ โอ้ยรถแห้งอยู่นะ เอา โอ้ เอาอีกแล้วนี่ขากล้องผมครับ อ้าว เออ เอ้ยกด โอ้ โอ้ เออโอ้ เสียงโบหวานครับ เอ้ย เอกเอกดินมันยังเมอะ ยังเหลือ โอ้ เอา ฮะ มาวะ กดแน่กดแน่ เออ วันนี้ก็วิ่งสามคันนะครับส่วนหกล้อก็จอดนะครับ โอ้ อันนี้นะครับ อ่าโบเปิดนะครับ โลกเปลี่ยนเลยนะครับเนี่ย เอามาแล้วทำงานเดี๋ยวมันไม่เสร็จพร้อมกัน
ละนะเลยเราก็ไปแต่ก็ไม่ค่อยโทษไปเราเลย อันนี้ที่นี้ก็
มาทำก่อน เออเออ เอาไปมึงนี่มึงนี่มึงนี่ โอ้ นะครับ รอบนี้รอบสายยกนะครับ เอา เอาหัวเข้ามาเลย โอ้ นี่ก็อากาศร้อนเป็นพิเศษด้วย อ๋อ โอ้ขากล้องผมมีไหม มันแนวใดฮึ ฮะ เลย อีก อีก ถอยอีก โอ้ โอ้ เอา ดำอีกดำอีกมันยังมาลง เดินหน้าเดินหน้า โอ้ เออ เอาอย่างนี้ครับ ดินจะได้ออกจาก กระบะหมดนะครับ ฮะ มาดูรถไถหน่อย โอ้ ไปทางไหนล่ะ อู้ นี่ สบายอยู่แล้วครับกับรถไถ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองนะครับ โอ้ สงสัยจะเหยียบคาด คงไอ้วันนี้น่าจะปวดขาเลยครับ คาดมันแข็งนะครับ ฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ